ม่ที่บ้านหนูฟังมาก่อนตั้งแต่เด็กเหรอ
คุณป้าร้องอยู่ที่วงสุนทราภรณ์ค่ะ
อ๋อเป็นหลานของนักร้องวงสุนทราภรณ์
ใช่ค่ะคุณป้าร้องอยู่ในวงมา30ปี
อ่า
ค่ะส่วนปานก็ร้องตั้งแต่พศ2544ก็10ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ บอกได้ไหมบอกได้
ข้ามไปได้ไหม
ไม่40กว่าถือว่าหน้าตายังหนุ่ม
เดี๋ยวจะเสียปกครอง
เอา ถึงจะไม่ถึงเลยอ่ะ แล้วตรงไหนยากในแง่สมมติเราผูกพันกับเพลงเนี้ยในฝั่งคุณส่วนไหนของละครเรื่องนี้ที่ยาก
ส่วนเพลงก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าการแสดงอะค่ะก็คราวที่แล้วเป็นแค่ตัวประกอบก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
อ่า
แต่พอมามีบทพูดแล้วก็ มันก็ไม่ได้เป็นตัวเองด้วยอะค่ะมันเป็นคนเรียบร้อยซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆเป็นคนสนุกสนานค่ะเวลาร้องเพลงก็จะร้องเพลงแต่เพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็ต้องทำการบ้านเยอะค่ะต้องไปถามผู้กำกับถามผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ
ของเราลำบากเรื่องการแสดง
ใช่ค่ะ
ฝั่งปาล์มคู่กับลิตาใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็เป็นคู่เพื่อน
ค่ะ
มีอะไรโดดเด่นไหมคู่นี้ยังไงหรือเป็นอ้วนผอม01
เป็น คือในกลุ่มเนี่ยผมเป็นตัวกวนของฝั่งผู้ชายครับลิตาก็เป็นฝั่ง
ลิตาเป็นสาวสวยที่สุดในกลุ่มผู้หญิงค่ะ
เอาแต่พอดีพอดีก็พอใจ
ก็นานๆครั้งค่ะ
โอเคโอเคได้
โอเค
แล้วไงต่อ
เนี่ยฮะก็คือผมฮาฝั่งผมเขาก็ฮาฝั่งเขาก็เป็น
เป็นตัวสร้างสีสันของกลุ่มตัวเอง
ใช่ครับทำให้เพื่อนเกิดความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็สนุกสนานในเวลาเดียวกัน
แล้วเราต้องร้องเพลงด้วยไหม
ร้องค่ะ
ร้องครับ
ต้องฝึกซ้อมอะไรเป็นพิเศษไหมข้างหน้าเขานักร้องทั้งนั้นเลย
พิเศษมากครับ
คนอื่นมันจับคู่ง่ายเพราะว่าเท่าๆกันคู่นี้ลำบาก
อ่ะ
เขาต้องจับคู่กัน
ไม่เมื่อกี้ผมดูแล้วรองเท้าลิตาแบบว่าเสริมยังกับเกียร์อ่ะ
พี่ดูคือมันจะมีท่าแบบที่เราต้องเอามือประกบกันข้างบนแล้วแบบ
นึกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
พอเขายกสูงปุ๊บหนูก็
ลิตาจะแตะข้อศอกผมเสมอ
ใช้แตะศอก
แตะข้อศอกผมเสมอครับ
อ่า
เราจะมีแบบทางด้านการเต้นค่ะคู่กันเพราะว่าเราจะมีฉากเต้นที่ยิ่งใหญ่มากอยู่ฉากหนึ่งในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ
และเราก็เป็น คู่หนึ่งที่จะต้องเต้น
ครับ
คือมันเป็นลีลาศด้วยค่ะมันมีความยาก
บอลลูนอะไรเงี้ย
ครับครับ
แทงโก้เลยทีเดียว
ซึ่งผมได้มีทักษะการเต้นเท่ากับติดลบนะฮะ
ถ้าติดลบเลย
ตอนนี้ก็คือเท่ากับ1แล้ว หัก1แล้ว
แน่ใจเหรอป้า โอ้ให้คะแนนตัวเองตั้งหนึ่งเนี่ย
มากไป
หนึ่งยังไม่ให้ ใจร้ายมาก เนี่ย
ส่วนยากคือส่วนนี้
การเต้น
ผมนี่ยากทุกส่วนเลยครับจริงๆแล้วเพราะว่า
มาทำไม
ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันแหละครับ แต่ไม่ได้เล่นแล้วก็รับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
คู่นู้นล่ะครับ
จะบอกว่า
ประทับใจตรงไหนครับ
ก่อนหน้านี้คือก่อนที่จะเข้ามาเล่นนะครับพี่อั๋นวัชระได้ บอกว่าเนี่ยมีละครนะสนใจเล่นไหมแต่พี่อั๋นห่วงเรื่องร้องเพลงอยากจะบอกพี่อั๋นตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงเรื่องร้องเพลงครับห่วงเรื่องเต้นดีกว่าครับ
ทำไมครับ
ปัญหาคือการเต้นนี่แหละครับเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องร้องด้วยเต้นด้วยแล้วคือ ทุกคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่อยู่ในบทคำพูดที่อยู่ในเนื้อเพลงรวมทั้ การออกท่าทางทุกอย่างมีความหมายหมดนะครับ มันเป็นละครเวทีที่เรียกว่า The Musical มันยากตรงที่มันมีศาสตร์ทั้ง 3 อย่างเนี้ยมารวมกัน แล้วมันต้องถูกถ่ายทอดออกไปในเวลาเดียวกัน นะครับ
ทำได้ไหม
จะพยายามครับ
ทำได้ใจเขาสู้ พวกนี้ใจสู้
ฝั่ง AF บ้างน้องต้นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนักร้องแบบรุ่นใหม่ รู้สึกยังไงกับการได้ร้องเพลงของสุนทราภรณ์
ผมว่า
ก่อนงานนี้เคยฟังมาก่อนไหม
คือคุณพ่อเป็นฟังเพลงลูกกรุง
ครับ
เราก็ยังพอได้ซึมซับแนวนี้มาบ้างแล้วก็ฝึกร้องฝึกฟังเพลงลูกกรุงพ่อเปิดกรอกหูตลอดตั้งแต่เด็กเลยนะเราก็เหมือนแบบซึมมาในตัวเราเองจนถึงเราพอเรามาร้องมันก็เลยแบบเฮ้ยมันก็พอได้นะเราก็มาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าก็จะมี
อ่าฮะ
พี่ๆผู้ใหญ่มาช่วยดูตลอดว่าแบบเฮ้ยเราร้องต้องเคลื่อนแบบนี้นะเราต้องแบบนี้นะอย่างนี้เราอย่าไปร้องแบบ ผิดจากต้นฉบับมากนะอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็ดูเยอะไม่อยากให้มันเสียเพลงของสุนทราภรณ์ด้วยเราก็เลยต้องมาทำการบ้านว่าโอเคจุดนี้เราจะเป็นแบบเราจุดนี้เราคงเอาไว้อะไรเงี้ยเรื่องของเพลงก็เลยต้องช่วยๆกันช่วยๆกันหมดเลยครับเพราะว่าอย่างพี่ซีอะไรเงี้ยเวลามี จุดไหนที่แบบเฮ้ยก็มาคุยกัน
คือมันเป็นทำงานเป็นทีมตลอดเวลา
ใช่ครับก็คือเราไม่ได้อยู่กับตัวเองร้องกับตัวเองอะไรเงี้ยคือเราคุยกันหมดเรื่องลายภาษาเรื่องอะไรก็ต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าจนมันลงตัวที่สุด
ครับเมื่อกี้เห็นตอนร้องก็ คุณไอซีร้องทำนองหลักแล้วคุณประสานให้ใช่ไหมตอนบางช่วงหนึ่งอะเกิดขึ้นเองหรือว่าเกิดจากการกำกับของคุณฟอร์ดกับคุณหมูหรืออะไร
จริงๆ น่าจะเริ่มต้นจริงๆลายตอนแรกเนี่ยไม่มีลายประสาน
ไม่มีเลย
แต่ด้วย
ต่างคนต่างร้อง
ความสามารถของต้อนเองอะไรเงี้ยแล้วก็น้องฝ้ายแล้วก็น้องซานีด้วย เหมือนเขาร้องมันเป็นจังหวะที่คือด้วยความที่มันเป็นโชว์มันเป็น musical อะไรเงี้ยมันควรจะมีลายประสานด้วย ซึ่งมันทำให้ฟังแล้วมันดูเพราะมากยิ่งขึ้น แล้วความสามารถเขาทำได้อยู่แล้วฉะนั้นผมก็ทำหน้าที่ของผมในการร้องเมโลดี้เดิมให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย จะว่าไปแล้วจะเป็นหลัก ก็เป็นหลักที่ค่อนข้างที่จะแบบแกว่งๆ
ผมรู้แล้วฟังดูมันดูดีไงผมร้องเป็นหลักเพราะว่าผมประสานไม่ได้
ก็ต้องทุกครั้ง
พี่ซีได้นะครับผมว่า
ทุกครั้งเนี่ยก็ต้องมาคอยถามต้อนถามซานีถามฝ้ายว่า คืออย่างพวกน้องๆเนี่ย เหมือนเกิดมาแล้วมี auto-tune อยู่ในหัวตัวเอง
เออเก่ง
คือร้องมาเป๊ะเลยแต่ผมเนี่ยไม่ได้คือผมต้องฟังแล้วฟังอีกร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกบางทีต้อง
ไม่จริงค่ะ
ทำไมครับ
ไม่จริงเพราะว่าที่จริงแล้วพี่ซีเนี่ยร้องเพลงดีมาก คือไม่เคย
หมาดีใจอ่ะ
อย่างแรกที่พี่ซีไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคือเขาร้องเพลงดีแล้วก็หุ่นดี แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเป็นคนที่ เขาร้องได้แต่แค่เขาไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจว่าตัวเองทำได้ที่จริงเขาทำได้ อย่างเข้าห้องอัดเนี่ยเขารู้ว่าต้องร้องแบบไหนแต่เขาไม่กล้าร้อง
จริงเหรอ
ไม่เกรงคือมันคือจะเพลงหนึ่งในดวงใจเนี่ยจะมี อีกฉบับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันแบบดูบลู เป็นแบบ สไตล์แบบสมัยใหม่ค่ะเขาก็เข้าห้องอัดไปแล้วเขารู้
คนแรกนะคนแรก
ว่าเขาต้องร้องแบบไหน แต่เขาไม่กล้าที่จะเอ่ยปากร้องเขากลัวผิดไปหมด แต่ที่จริงอ่ะการร้องเพลงอ่ะไม่ผิด คือมันใส่ตามอารมณ์พอเขาแบบอารมณ์
เสียงหลบเสียงหลบอะไรอย่างนี้ได้หมด
ทุกอย่างแต่เขาชอบพูดว่าทำไม่ได้
ไม่แต่ไม่ได้กระแดะนะจริงๆผมจะพูดยังไง
เห็นไหมมันรู้สึกตัว คนไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
คือมันบางทีอย่างที่น้องบอกว่ามันไม่กล้าทำเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงคือผมไม่รู้คืออย่างของน้องๆเนี่ยเหมือนเขา feel เขาไปเลย อย่างผมเนี่ยผมร้องเพลงมาเยอะจริง แต่ผมร้องด้วยการที่มี vocal guide มาตลอด คือมีคนไกด์ให้แล้วร้องตาม เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องคิดเองนะมันไม่ต้องคิดเองคือ ผมก็แค่ฟังและจำแล้วร้องตาม แต่เหมือนพออย่างเป็น blue version เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้อง เหมือน improvise ขึ้นมาครับต้อนร้องอย่างนี้ครับคือแบบพี่คือเวลา
นี่ทำให้ดูเลยดิ
อย่าง
เอาท่อนที่ร้องด้วยกันเอาท่อนที่
อย่างถ้าสมมติว่าอย่าง
ทำให้ดูเลย ไม่ยอมร้อง
คือถ้าเกิดปกติจะร้องว่าพี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นบลูก็ไม่ต้องร้อง
เอา
ก็จะเป็นแบบพี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ มันเป็นบลูมันจะเป็นบลูขึ้นมามันจะโยน
ก็ดีแล้วมันไม่ดี
ไม่แต่ตอนนั้นคือร้องไม่ได้ คือไม่รู้ว่าร้องยังไง คืออย่างนี้มันรู้แล้ว
แล้วให้ต้อนร้องแนะนำก่อนนะร้อง
โอ้ตอนแรกผมร้องคนแรกแล้วผมแข็งมากเลย แล้วทีนี้พอต้อนมาปุ๊บผมยืนอยู่กับต้อนด้วยครับยืนแบบยืนฟังแล้วก็เหมือนพอคราวผมร้องผมบอกเฮ้ยต้อนอยู่ที่ไหน อยู่กับพี่ก่อน
อันนี้ไม่ใช่แล้ว นี่มันรสนิยมส่วนตัวแล้ว
ผมคิดให้แล้วผมก็ร้องตาม
ไม่มั่นใจ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่เขาก็เหมือนแบบ ไปทำอารมณ์เลยแป๊บนึงนะ
ก็ไปได้เองเขาก็เลยกลายเป็นว่าพี่นี้มีน้อง
จน
ต้องไปลองฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่พี่ก็ร้องพี่ก็ร้อง มอไซค์
ผมก็เลยแบบว่าลองดีไซน์แบบ อยู่ในอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันเหมือน
ซึ่งอันนี้จะอยู่ในละครใช่ไหม
ไม่ อันนี้เฉพาะโปรโมทเท่านั้นอย่าไปจำนะฮะจริงๆเราไม่ได้มีเปลี่ยนจาก original เลยทุกอย่างเป็นแบบ original เลยแต่
เป็นการเปลี่ยนแปลงเพลงให้ออกมาอีกแนวหนึ่ง
อันนี้โปรโมทเฉยๆ
เพื่อโปรโมท
ว่าคนยุคใหม่สามารถรับเนื้อเพลงทำนองเพลงแบบเก่า แต่วิธีการร้องแบบใหม่แบบพวกนี้ได้หรือไม่ ซึ่งเป็นอีกแนวหนึ่งของบทเพลงนะครับ แต่เวลาที่เขาซ้อมกันใน ที่ซ้อมต่างๆ ที่เราไปซ้อมจัดการซ้อมกันเนี่ยเขาร้องเองแล้วเขาออกมาเหมือนประสานเสียงกันเองโดยอัตโนมัติผู้กำกับไม่ต้องสั่งเลย เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากแม็กกี้
พี่
ทำนองเพลงมาเนี่ยปั๊บเนี่ยแม็กกี้ประสานเลย
แม็กกี้ไม่ได้ตั้งใจด้วย แม็กกี้ร้องประสานตลอดเวลา
ร้องประสานยาวตอนจบเพลง หนูร้องถูกไหมครับ
แม็กกี้เข้าใจไหม เราจะขึ้นตัวหนังสือท่านผู้ชมว่าแม็กกี้ร้องเพี้ยนตลอดทั้ง ใช่ไหมแม็กกี้หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่จริงหรอกค่ะ ชมรอบสดดีกว่าเนาะ
นี่
ฝากด้วยนะคะ
ขายของอย่างเดียวแม็กกี้เนี่ยจะเอามาถือว่าเขาเป็นเด็กสุดในกลุ่มนี้
ครับ
งั้นเขาจะตามพี่ๆไม่ค่อยทันพี่ๆร้องไปถึงนู่นแล้วแม็กกี้มา เหมือนสี่เนี่ย จะร้องดีไหมหรือไม่ร้องดีไม่ร้องดีกว่า
ถ้าไม่ร้องไม่ผิด
ไม่ร้องไม่ผิด
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบร้องไม่เอา น้องฝ้ายกับซานิรู้สึกถึงความแตกต่างของเพลงสมัยใหม่ที่คุณร้องมาตลอดเวลาจนได้มาร้องสุนทราภรณ์ไหมครับ
ต่างมาก เป็น
รู้สึกยังไงบ้าง
คนละอย่างเลยเพราะว่าอย่างเพลงปัจจุบันค่ะเป็นการร้องแบบกระชับ คือถ้าสังเกตดูเพลงสมัยนี้ก็คือเป็นเพลงวัยรุ่นที่เราจะร้องแค่ ฉันรักเธอ คือเป็นคำสั้นๆแต่สมัยก่อนเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงเชื่อม แล้วลมยาวมาก ต้องทึ่งกับคนสมัยก่อน
หมายถึง ทักษะมันต้องเก่งกว่าเดิม
ใช่ คนละแบบเข้าห้องอัดหนูก็นึกภาพถึงนักร้องยุคก่อนๆเลยว่าอัดยาวเลยที่ถ้าผิดก็คืออัด ไม่ได้มีเทคเหมือนเราสมัยนี้ค่ะซึ่งลมยาวมากเวลาเราร้องจริงๆเนี่ยอย่างที่เราเคยร้องคือเราร้องกระชับเราหายใจนิดเดียวแล้วเราร้องได้แต่นี้ไม่ได้แล้วต้องกักลมยาวมากมีแบบมองหน้ากันแล้วแบบจะหมดแล้ว
จริงเหรอ หมดลมด้วยเหรอ
ลมจริงๆค่ะหมดบ่อย
เป็นยังไงแบบใช้จนมัน
ใช่ค่ะจนแบบเราสุดเราแล้วอ่ะสุดแบบไปไม่ได้
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างท่อนไหนท่อนไหน
หากอาทิตย์ลับโลก
นี่ยังอยู่ในลม
ที่จริงคำว่าสลดเนี่ยเราสามารถที่จะต้องเอื้อนไปได้อีกเพราะว่าของเขามา original คือเขาโศกสลด
แต่เราหมดแล้ว
เราโศกสลด
สลดจริงสลด
แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกก็คือมันเป็นอะไรที่ยากคือเราต้องฝึกการหายใจพื้นฐานการเรียนการร้องเพลงแทบจะใหม่ทั้งหมดเลย
เรื่องภาษาด้วยค่ะด้วยความที่ภาษาแบบว่าเป็นภาษาสมัยเก่าภาษาสุนทราภรณ์จะสละสลวยมากซึ่งต่างจาก คำในเพลงสมัยนี้ที่ค่อนข้างแบบว่า บางทีมัน เขาเรียกว่าอะไรขาดความรู้สึกขาดอารมณ์ คือเหมือนพูดต รงๆไปแต่อันนี้คือเขาจะมีความแบบ ละเอียดอ่อนมันมีเรื่องของความรู้สึกเยอะ
บอกรักก็จะเป็นแบบบอกรักแบบ
มันถูกประมาณอุปไมย
ไม่บอกตรงๆเลยว่าฉันรักเธอนะหรืออะไรก็จะเป็นอารมณ์แบบบอกชอบนะ
ละเมียดละไมกว่ายุคสมัยนี้เยอะมาก นะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะได้เห็น ในเร็วๆนี้ มีฉากที่ประทับใจของ ขอตัวอย่างแถวหน้าสักฉาก มีไหมที่คุณชอบเพราะอะไร
จริงๆประทับใจหมดครับแต่ว่าถามว่าประทับใจที่สุด คงจะเป็นแน่นอนฉากสุดท้าย ฉากที่ทุกอย่างคลี่คลายทั้งหมด เป็นฉากจบของเรื่อง ที่ทุกอย่าง พระนางรักกันหมด แล้วเป็นการบอกว่า คุณคือหนึ่งในดวงใจของผมคือคำนี้ มันยิ่งใหญ่มากกว่า แค่บอกว่าผมรักคุณนะ ในความรู้สึกผมนะอันนี้ผมคนเดียวนะผมเลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากที่คนสมัยนั้นบอกรักใครแล้วบอกว่าทุกลมหายใจของผม คุณจะเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเท่านั้น
คือบวกกับเพลงสุนทราภรณ์ด้วยที่คำเนื้อหามันหวานซึ้งมากกินใจมากเราร้องมันแบบ อินได้ง่ายมาก
จะเป็นฉากสำคัญที่ท่านผู้ชมควรจะต้องคอยติดตามเลยทีเดียวข้างหลังมีไหมจ๊ะข้างหลังรู้สึกถึงฉากไหนเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
แม็กกี้ครับ
ไม่มีอะไรโยนแม็กกี้ ถ้านึกอะไรไม่ออกโยนแม็กกี้
อยากให้น้องพูดครับ
ฉากสุดท้ายนะเพราะว่าพวกเราคบกันหมดทุกคนแล้วก็เพลงก็พอแล้วก็เป็นเพลงหนึ่งในดวงใจด้วยค่ะ
ดีมาก น้ำตาไหลเลยเหรอ
น้ำตาไหลเลยค่ะ
ขนาดนั้นใช่ไหม ขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายครับพี่เจี๊ยบเหตุใดเราจึงควรไปชมละครเพลงเรื่องนี้ครับ
สังคมทุกวันนี้มัน เยอะเยอะเรื่องนะมีอะไรที่มาทำให้รบกวนจิตใจเราเนี่ยบางทีจิตใจที่เราเคยดีๆอยู่แล้วเนี่ยเราถูกรบกวนมากๆแล้วมันจะเป๋ไปเป๋มา มาปรับมาจูนกันด้วยสิ่งที่จรรโลงจิตใจศิลปะสร้างขึ้นมาเพื่อจรรโลงจิตใจให้เราเป็น คนเต็มคน ดังนั้นถ้ามีโอกาส อย่าพลาด
เพราะเราเป๋เยอะนะภัยธรรมชาติน้ำท่วมน้ำท่วม
เยอะเลย
ปีนี้คุณต้องจูนใหม่
งบประมาณเป๋
ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้น มันพอมีสิ่งใดเนี่ยโผล่ขึ้นมาเป็นศิลปะงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาเพื่อจรรโลง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงสุนทราภรณ์ซึ่ง เขาอยู่วันจนปัจจุบันนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีดีแน่ๆแล้วถ่ายทอดโดยคนที่ผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วทั้งละครโทรทัศน์ทั้งเวทีประกวดทั้งการคัดสรรต่างๆเนี่ยแสดงว่าถูกกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วฉะนั้นคิดว่าการที่เราจะ เติมต่อสานต่องานศิลปะให้มันอยู่ในใจของคนเนี่ยจะพลาดชมเชียวหรือ ผมคิดว่า นักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนทุ่มเทกับสิ่งตรงนี้แล้วสิ่งที่ตอบรับไม่ใช่แค่รายได้ที่กลับเข้ามา หมายถึงสายตาของผู้ชมที่เขามองเราอย่าง ขอบใจมากน้องที่นำศิลปะนี้กลับมาให้เขา ตรงนั้นนะที่เราอยากได้
อยากฟังความคิดเห็นคนรุ่นเด็กๆใหม่ๆบ้างที่อาจจะเกิดไม่อาจละเกิดไม่ทันสุนทราภรณ์แน่ๆ เหตุใดเด็กรุ่นใหม่เหล่านั้นจึงควรไปชมละครเรื่องนี้ครับ
คือสำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยด้วยตัวฝ้ายเองเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะฟังเพลงสุนทราภรณ์อย่างจริงๆจังๆเลยแล้วก็พอมาได้ฟังเพลงสุนทราภรณ์แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่มีคุณค่าเป็นมรดกของเพลงที่ควรจะรักษาเอาไว้แล้วก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้น่าเบื่อ ที่หลายๆคนคิดบางครั้งวัยรุ่นฟังว่าโอ๊ยละครเวทีสุนทราภรณ์น่าเบื่อมันอาจจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่า
อคติ
อคติไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือด้วยความที่ ความไพเราะของบทเพลง เนื้อหาที่มีคุณค่าเนี่ยเราสามารถจะมาปรับให้เข้ากับสังคมยุคสมัยใหม่แล้วก็ทำเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจได้ ใช่อย่างเรื่องนี้เนี่ยฝ้ายบอกว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่แค่เพลงเพราะเนื้อเรื่องดีนักแสดงก็เก่งด้วย มีครบทุกรสชาติเลยก็คืออยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าลองมาฟังเพลงสุนทราภรณ์กันดู แล้วน้องๆจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่น้องๆควรจะรักษาเอาไว้ยังไง
รายละเอียดความรู้สึกทั้งหมดต้องไปที่โรงละครเท่านั้นจึงจะได้รับรู้
แต่ดูแล้วเหมือนซีเรียสนะเหมือนละครซีเรียส
จริงๆมีตัว
มีห้า
รสครบรสครับ
ยิ่งตัวแม่ๆนะพ่อแม่ๆนะ
ครับ ยังมีที่พ่อแม่ที่ยังไม่ได้มานะฮะ
เอ่ยนามท่านได้เลยครับ
มีพี่หนุ่มสันติสุขนะฮะแล้วก็มีพี่ผัดไทย
ครับ โอ้โห
พี่ปัง และพี่ท็อปดานินุชนะฮะ
ชื่อก็เป็นประกันอยู่แล้ว
ประกันอยู่แล้วว่าสนุกสนานแน่นอนคือออกมาปุ๊บต้องสนุกถึงแม้ว่าเป็นฉากทะเลาะนะฮะเป็นฉากทะเลาะกันว่าเราอยู่แต่ว่าก็น่ารักน่ารักน่ารักแน่นอน
ก็จะแสดงตั้งแต่รอบแรกนะครับวันศุกร์ใช่ไหมเริ่มวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับทั้งหมดจะแสดงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรื่อยๆศุกร์จะมีรอบทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งครับขออภัยวันเสาร์อาทิตย์จะมีรอบบ่าย2 โมงด้วย
ครับ
ที่ไหนซื้อบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะ
นะครับ
แสดงที่
โรงละครเอ็มเธียเตอร์
เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
นะก็โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณนักแสดงทุกท่านแล้วไปเจอกันที่โรงละครนะครับขอบพระคุณมากครับ จากเรื่องของหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical นะครับก่อนจากก็มีข่าวฝากถึงโครงการรวมพลังสร้างสุขนะครับเสาร์ที่ถึงนี้จะเดินทางไปจัดงานที่ Alive Park Hall ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับไปติดตาม ชมงานกันได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง6 โมงเย็นนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับสอบถามดูรายละเอียดได้ที่ Facebook ของรายการเจาะใจครับคืนนี้หมดเวลาแล้วครับพฤหัสหน้ากลับมาพบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไปใส่
ค่ะ